สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยร่วมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยและก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับสนับสนุนรายการนะเลขที่บัญชี กรุงไทยข้างล่างนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับมามีค่าน้ำค่ากาแฟเข้ามาให้ชื่นใจก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับชาวลัคนาราศีมีนคุณเอ๋ย ไม่เคยเห็นดวงดาวมันจะร้อยเรียงสวยงามอย่างนี้มาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบราศีมีดาวเรียงติดกัน สวยงามนะครับ คือถ้าเป็นดวงเขาเรียกว่าดวงจันตรีหรือมาลายโยกเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วจากลัคนาจนถึงราศีกันเนี่ยเจ็ดราศีเนี่ยมีดาวเรียงตัวกันเนี่ยสวยงามแล้วอันนี้ถือว่าเข้าตำรา แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า <laughs> มันมันเป็น super special นะเนี่ยเกือบเต็มวงนะคือดาวมันมีสิบดวงอะครับ นะดาวมันมีสิบดวง ทีนี้ เนี่ยมีแค่อาทิตย์กับพุธเท่านั้นที่เรียงที่อยู่ในร่วมกันสองราที่อยู่ร่วมกันในหนึ่งราศีนะ รวมลัคนาด้วยนะลัคนาก็นับด้วยฉะนั้นเนี่ยเรียงตัวกันเนี่ยกระจายกันสวยงามมากนะครับดวงรูปดวงในวันนี้คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะสิ้นเดือนซึ่งแน่นอน ก็มีเพียงแค่ดาวอาทิตย์ครับ นะมีเพียงแค่ดาวอาทิตย์เท่านั้นแหละที่ย้าย แค่นั้นเอง แล้วก็มีดาวพุธ อ่ามีดาวพุธฉะนั้น ช่วงวันที่ สิบ เจ็ดพฤศจิกายน สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวอาทิตย์และดาวพุธ ย้ายพร้อมกัน ประหลาดไหม นะย้ายพร้อมกันเข้าราศีพิจิกพร้อมกัน อ่าพูดง่ายๆเก็บของหนีตามกันมาเลยสวยงามอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ารูปดวงเนี่ยดาวเนี่ยส่งกระแสถึงกันนะส่งกระแสถึงกันยังไงกันเนี่ย นะจับ เนี่ยอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บเนี่ยปั๊บเนี่ยส่งกระแสถึงกันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสวยงาม เนี่ยคือเขาส่งพลังถึงกันหมดอ่าฉะนั้นไอ้ดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่อะไรต่างๆนานามันก็จะส่งผลต่อดวงชะตาชัดเจน อ่ะทีนี้เรามาสู่เรื่องภาพรวมนะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง เดี๋ยวจะมีคลิปแยกต้นเดือนกับ ครึ่งหลังนะครึ่งแรกกับครึ่งหลังของเดือนซึ่ง ก็จะนำมาในวันที่หนึ่งและสิบหกนะของทุกเดือนนะเพื่อให้ได้ลุ้นกัน อ่ะลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสครับเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวตนุรักษ์ดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศ วางแผนอีกแล้ว ตั้งต้นวางแผนเดินทาง เพราะว่าดาวพฤหัสเข้าธาตุลมที่ราศีกุมเห็นไหมแล้วราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีกุมก็อยู่ ภพสหัชชะเนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางนะเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยลักษณะวางแผนเดินทาง ใครที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเริ่มแล้วครับเริ่มที่จะได้ เขาเรียกว่าตั้งความหวังไว้หรือมีธุระปะปังไม่ว่าจะเป็นกิจการการงานที่ต้องติดต่อต่างประเทศหรือจะต้องเดินทางไปเรียนต่อไปทำงานไปอะไรก็แล้วแต่ มีความหวังขึ้นมาละเพราะว่าดาวประจำตัวเข้าธาตุลมแล้วภพวินาศด้วยมันแปลว่าไปไกลเหมือนกันนะแล้วก็ ราหูก็โยกหน้าดวงชะตาภพสหัชชะนะครับใช้ได้เลย โชคลาภมันยังแน่นอนครับดาวเสาร์มาอยู่ยาวสองปีฉะนั้นเป็นเกษตรมีความมั่นคงเนี่ยแล้วไม่มีอะไรมากวนนะอยู่โดดโดดอยู่คนเดียวอยู่ตนเดียวแบบนี้ส่งผลดีเต็มที่แล้วดาวพฤหัสก็เดินหน้าแล้วด้วยนะครับ ดาวการเงินดีกว่าดาวการเงินดาวพระอังคารดาวการเงินตกมรณะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับอยู่ยาวครับย้ายอีกทีวันที่สี่ธันวาฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ภพมรณะ กระดุมพระมรณะ นะกระดุมพระมรณะแล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ มรณะ มีเกณฑ์ครับเดินทาง ชัดเจน สามภพ ที่เกี่ยวกับการเดินทาง และเกี่ยวกับเรื่องของธาตุลม นะ แสดงผลชัดเจนอยู่ไม่ติดที่แน่สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะทีนี้แล้วแต่ว่า ตัวท่านเองมีธุระปะปังอะไรมีภารกิจอะไรบางคนทำงานที่ต้องติดต่อต่างประเทศอยู่แล้วบางคน มีโอกาสที่มีความหวังว่าจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย การทำงานหรือด้วยการเรียนหรือด้วยการติดต่อธุระกิจการการค้า ชัดเจนมากครับเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดาวอังคารเสียไหมอยู่ตรงนี้ไม่เสียเพราะอะไรดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครับมันอยู่ในราศีตุลธาตุลมนะสวยงาม นะสวยงามและอะไรอ่ะดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เขามาเป็นมหาจักรอยู่ตรงนี้นี่พบอะไรพบกัมมะนะเกี่ยวกับกิจการการงานดูดีเลยทีเดียวนะไม่เสียหายครับไม่เสียหายสวยงามนะครับ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนาะ เนี่ยเรียงกันเนี่ยอย่างเงี้ยอ่านง่าย <laughs> ดาวมันอ่านง่ายเพราะมันเรียงตัวกันชัดเจนแบบนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีครับ เด่นที่สุดคือเรื่องการเดินทางนะอ่าเรื่องเงินทองก็ต้องระมัดระวังแหละนะเพราะว่าอะไรกระดุมพระแปลว่าเงินนะมรณะมีการใช้จ่าย นะมีการใช้จ่ายและใช้จ่ายแบบไหนแบบลมอ่ะไปเลยปลิวเลยนะ เหมือนโปรยกระดาษเลยนะก็ต้องระมัดระวังอันนี้มันมีเกณฑ์แต่ทีนี้ถ้าใครที่มีเหตุปัจจัยให้ต้องใช้จ่ายให้ต้องจับจ่ายใช้สอยให้ต้อง อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการดีนะมันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเงินมันจะต้องหายเสียหายหมดไปนะเนี่ย มรณะมรณะแล้วไหมกัมมะเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการทำงาน อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าดวงหลักๆอ่ะ เกณฑ์ของท่านเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอยู่แล้ว นะพอมันเรื่องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเป็นธรรมดานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังครับการเงินเนาะมีเขาเรียกว่ามีความรอบคอบหรือมีการจัดการที่ดีเรียกว่าคุณต้องมี money management นะครับให้ดีนะก็จะสามารถโอเคไปได้แต่ว่าโชคลาภเป็นไงเข้มแข็งเป็นเกษตรงานก็ถือว่าดีนะเพราะอะไร มหาจักรเนี่ยดาวศุกร์เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ถูกไหมกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงก็เหนื่อยหน่อยครับ แต่ก็มีเกณฑ์ความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะดาวลาภะเป็นเกษตร นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะใช้ได้เลยทีเดียวไม่ได้เสียหายอะไร สวยงามนะภาพรวมดวงชะตาพฤศจิกายนนะเด่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะใครที่ตั้งเป้าอะไรไว้ถือว่าดีอาจจะไปอาจจะบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวอ่ะนะ ใช้จ่ายไปเที่ยวพักผ่อนอัดอั้นมานานก็มีโอกาสครับนะแต่อย่างที่บอกอ่ะ การเงินมันมีโอกาสใช้จ่ายสูงฉะนั้นก็ดูแลกันดีๆเพราะเราคงไม่ไปบอกไปฟันธงได้ว่าโอ้ยเสียเงินแน่เลยเงินหมดไม่ใช่ เพราะคนมันต้องกินต้องใช้ต้องใช้จ่ายปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอ่าถ้าใครที่อยู่ในสถานะที่ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือต้องประหยัดอดออมท่านก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งใช่ไหมต้องต้องมีแบบอ่าต้องมี การจัดสรรบริหารที่ดีแต่ถ้าใครที่มีเงินมีทองอยู่แล้วก็ใช้จ่ายได้ครับปกติเพราะมันมีเกณฑ์จะต้องจ่ายเนาะแต่ถ้าใครที่อย่างที่บอกล่ะครับว่าอืมมัน มันตึงแล้วอ่ะก็ต้องควบคุมเข้าไปอีก นะแต่ก็อย่างที่บอกดวงชะตามันไม่ใช่ว่าเสียหาย มันใช้เก่ง มีโอกาสใช้มันก็มีโอกาสหากลับมาได้เช่นเดียวกันเห็นไหมดาวลาภะเป็นเกษตรเนี่ยวางแผนเดินทางอะไรต่างๆนานาสวยงามครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะอาจจะมีช่วงที่อาจจะต้องทักทายหรือมัดระวังสักนิดนึงเนี่ยก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า พระจันทร์จะเดินเข้ามาแถวแถวเนี้ยแล้วก็ทับราหูทับอาทิตย์นะจันทร์ดับ ราหูเล็งเนี่ยเขาจะเกิดเขาเรียกว่า สุริยคราส นะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องสุภะเดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องสหัชชะเพื่อนฝูงนะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะมันแค่ มันแค่จังหวะเดือนก็เรียกว่า สองสาม วันน่ะแค่นั้นแหละนะแต่การที่ดาวอาทิตย์เล็งราหูนี่ก็ต้องระมัดระวังนะตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมด้วยนะครับภาพรวมประมาณนี้นะครับแต่ว่าโชคลาภยังดีครับตัวเองนะเตรียมพร้อมอ่ะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางท่านต้องเตรียมพร้อมนะสถานการณ์ทีนี้เราไม่รู้ว่าแต่ละท่านมีมีเหตุปัจจัยมีธุระอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางบ้างนะถ้าเป็นเรื่องที่ดีมันก็จะชัดเจนว่ามันจะส่งเสริมนะใครที่แบบหวังเรื่องทุนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็ถือว่าดีครับเนาะใครอยากไปอ่ะได้ไปส่วนใครที่ไม่อยากไปก็ต้องจัดการให้ดีเพราะยังไงมันก็มีโอกาสได้เดินทางครับเอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยว อัปเดตให้ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังแบบละเอียดละเอียดอีกทีนึงครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆละกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ